ยิ่งกว่าความเร็วมากกว่าความแรง เพราะตัวจริงมีหนึ่งเดียว เอ ไอ เอส ห้าจี
สวัสดีครับอุ spin9 ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่สนามบินซูริกครับคลิปนี้เรามารีวิว First Class กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเป็นของสายการบินสวิสครับสายการบินสวิสเนี่ยเอ่อ operate จากสุวรรณภูมิกับซูริกเนี่ยไปกลับอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในสายการบินที่มี First Class บริการอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับบน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเที่ยวบินขากลับเนอะก็คือจากซูริกไปที่สุวรรณภูมินะครับนี่ boarding pass ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเป็นรีวิวที่ไม่ได้พาดู Lounge Swiss First แบบละเอียดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใกล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องมากๆแล้วจริงๆผมเป็น flight ต่อครับคือ flight ก่อนหน้านี้เนี่ยผมบินมาจากฮัมบวกนะครับเนี่ยครับฮัมบวกซูริกนะครับซึ่งเอ่อมันมาถึงล่าช้านิดนึงครับทำให้ผมมีเวลาที่นี่เนี่ยน้อยมากๆนี่คือแบบอีกไม่น่าเกินห้านาทีก็น่าจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็เลยต้องขออภัยนิดนึงที่อาจจะไม่ได้พาดู Lounge ของ Swiss First นะครับซึ่งเขาทำได้หรูหรามากๆแล้วก็แบบเนี่ยครับตกแต่งลายไม้ต่างๆแบบที่สวิสเขาถนัดนะครับแต่ว่าการบริการบน flight จากซูริกกับกรุงเทพที่เป็น First Class เนี่ยผมใส่เต็มให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะขึ้นเครื่องแล้วครับ
Hello.
Hallo, willkommen. Ist die other side.
Thank you very much. Hello. ผมพาดูที่นั่งแบบเร็วๆแล้วกันนะครับผมนั่ง สอง เค ครับ มันเป็นสวีทครับ เรียงแบบหนึ่ง สอง หนึ่งนะครับในสวีทก็เป็นส่วนตัวมากเลยนะครับที่นั่งใหญ่มาก ก็จอใหญ่มากเหมือนกันนะครับ จอน่าจะสี่สิบสองหรือสี่สิบสามนิ้วเลยฮะด้านหน้าก็จะเป็นที่วางขาที่ ไปวางแทบไม่ถึงฮะก็คือเวลาปรับเอนนอนเนี่ย ความยาวสองเมตรเต็มๆนะครับ Amenity ที่ให้มาเดี๋ยวผมพาดูอีกทีนะครับ เมื่อกี้มี Welcome Drink เป็นแชมเปญแล้วก็มีถั่วมาให้นะครับด้านข้างครับก็เป็นที่เก็บของนะครับมีรีโมทคอนโทรลด้านหน้านะครับมี Universal Plug นะครับแน่นอนอยู่แล้วมาตรฐานนะครับมีโคมไฟเล็กๆนะครับตกแต่งตามสไตล์สวิสนะครับเขาก็จะใช้ลายไม้เป็นหลักนะครับ เบาะที่นั่งใหญ่มาก อลังการสุดๆนะครับแล้วก็เป็นประตูที่สามารถปิดได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จริงๆพอเลื่อนมามันก็จะเป็นที่แขวนเสื้อนะครับแต่ก็ทำหน้าที่เป็นประตูไปพร้อมๆกันด้วย
ดีไซน์หนึ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่เคยเห็นในสายอื่นนะครับ ก็คือปกติหน้าต่างเครื่องบินมันก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ปะ คือที่นั่ง First Class มันก็จะประมาณสามหน้าต่างอะไรเงี้ย คือเขาเอาหน้าต่างสี่เหลี่ยมมาล้อมให้รู้สึกเหมือนกับ เออไม่ได้อยู่บนเครื่องบินขนาดนั้นนะครับ คือพยายามตกแต่งให้เหมือนกับแบบเป็น หน้าต่างของบ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทางหน้าต่างเนี่ยมันสามารถปิดพร้อมกันได้อย่างนี้ เก๋ป่ะ คือมันไม่ได้ปิดแบบทีละแบบทีละช่องอ่ะ มันปิดทั้งทั้งม่านลงมาทีเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นในสายอื่นนะ เจ๋งดีครับ เครื่อง take off เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถปิดประตูได้ละ ประตูเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะ ชิ้นใหญ่ก็คือที่ผมดึงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ที่ข้างในมันจะเป็นที่แขวนสูทที่แขวนเสื้อ พวกนี้แล้วก็มีแบบ pocket ใส่ของนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งมันจะปิดด้วยระบบไฟฟ้าเป็นชิ้นเล็กตรงนี้นะครับ มาแบบช้าๆเนิบๆ พอ ปิดสนิทเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นส่วนตัวมากนะครับ คือเรามองไม่เห็นที่นั่งข้างๆนะครับ ที่นั่งข้างๆก็มองไม่เห็นเรานะครับ เมนูอาหาร flight นี้นะครับ คือเมื่อกี้ลูกเรือสวิสเนี่ยเขาบอกเราว่าเรามาขึ้นเครื่อง Swiss First ได้ถูกสัปดาห์มากเลย คือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษครับ เขาจะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ คือปกติเขาก็จะมีเมนูอาหารที่เขียน Swiss First อย่างนี้แล้วก็เมนูเครื่องดื่มใช่ปะ สัปดาห์นี้เขาจะมีเมนูสีทองนี้โผล่ขึ้นมาครับ เป็นสัปดาห์ของเมนู saffron นะครับ saffron นี่ก็เป็นเครื่องเทศราคาแพงนะเป็นเครื่องเทศหรูหรานะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาจะมีเมนูที่มีเครื่องเทศ saffron เนี่ยอยู่หลากหลายเมนูเลยนะครับ ตั้งแต่ Drink Special ซึ่งผมขอมาแล้ว เป็น gin and tonic นี่แหละ แต่ว่าจินที่เอามาทำเนี่ยเป็น saffron gin นะครับ ก็เลยจะได้ออกมาเป็นสีเหลืองแบบนี้ นะครับนี่มีความหรูหราของเขานะครับ แล้วก็จะมีเมนูบางเมนูครับ อย่างเช่นแบบว่าออเดิร์ฟที่จะมี saffron อยู่ด้วย หรือว่าจะเป็น main course ที่มี saffron นะครับ รวมถึงของหวาน saffron เหมือนกันนะครับ ผมดูเมนูแล้วคิดว่าน่าจะไป saffron แบบทุกคอร์สไม่ไหวนะครับ ก็เลยเลือกจาน main อย่างเดียวที่เป็น saffron นะครับเอ่อพวกจานออเดิร์ฟกับขนมขนมเนี่ยก็ขอเป็นเมนูปกตินะครับ สั่งเข้าไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอดูหน่อยนะครับว่าเมนูพิเศษของเขาเป็นยังไงครับ
ขึ้นมาแป๊บเดียวก็เสิร์ฟมื้อเย็นเลยนะครับ เลือก appetizer นะครับมาสองอย่างด้วยกันครับ ก็คือจะมีแซลมอน barrique นะครับ แล้วก็จะมี beef tartare ครับแล้วเสิร์ฟมาในจานเดียวกันนะครับ ดูดีอยู่นะ จาน main มาเสิร์ฟแล้วนะครับ อันนี้เป็นเมนูพิเศษของสัปดาห์นี้โดยเฉพาะเลยบนเอ่อ Swiss First Class นะครับ เป็นอกไก่ saffron นั่นเองนะครับโห ดูดีมากนะครับ แล้วก็แชมเปญที่เสิร์ฟบน Swiss First เนี่ยเป็น Pommery นะครับ ชอบ Pommery มาก โหดีอ่ะ ดีเลยครับ นุ่มมาก ก็หอมหอม saffron นะครับ จบจาก main ไปก็ต่อด้วยของหวานนะครับ อันนี้โดนเชียร์มาตอนแรกไม่ได้เลือกนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้อร่อยจริง มันเป็นทาร์ต saffron แล้วก็โปะด้วยไอศครีมนะครับ ก็ขอ saffron อีกสักเมนูหนึ่งนะครับ คือเขาเชียร์เพราะว่ามันมีแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเลยที่เป็น saffron นะครับ คือถ้าเกิดใครเอ่อรู้จัก saffron อยู่แล้ว มันก็เป็นเป็นเครื่องเทศราคาแพงมากเนอะคือถามว่าจริงๆแล้วผมโปรดปราน saffron ไหมก็อาจจะแบบไม่ได้ที่สุดนะ แต่ว่าหาโอกาสกินได้ยากจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูสักหน่อยครับว่าทาร์ต saffron ของเขาเป็นยังไง อืม ก็ทำได้ดีครับกลมกล่อมมากนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะถูกปากคนเอเชียส่วนมากหรือเปล่านะครับ คือถ้าเราแบบ บินพวกสายการบินยุโรปอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจไว้ก่อนว่าก็คงแบบไม่ได้มีเมนูแบบเอ่อเอเชียอะไรให้แบบให้เราเลือกสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเมนูฝรั่งซะส่วนมากเลยสมมติมีสาม choice ก็ฝรั่งทั้งหมดเลยสาม choice นะครับไม่ค่อยมีตัวเลือกเอเชียเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ก็ทำได้ดีครับ โอเค เดี๋ยวจะเอา amenity ของ Swiss First ให้ดูนะครับ คือผมอะก็คาดหวังว่าชุด amenity เขาว่าต้องแบบอลังการมากเนอะเป็น First Class ใช่ป่ะ ปรากฏว่ามีกระเป๋าแบนๆมาให้ครับเนี่ยครับของ Zimmerli นะครับ ร่วมกับสายการบินสวิสครับ แบนมากนิดเดียว ไม่ได้อลังการอะไรนะครับ เปิดดูข้างในของน้อยมากคือมีแค่นี้เลย ตกใจป่ะว่าที่แบบเอ้ย First Class นะ ก็คือแบบมีผ้าปิดตา มีที่อุดหูนะครับ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็มี face cream กับ hand cream นะครับสองกระปุก แค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้นะฮะคือตกใจเหมือนกันว่าเออ First Class แต่มีให้แค่นี้นะครับ ปรากฏว่าสายการบินสวิสเขามีแนวคิดนะครับว่าเอ่อ amenity เยอะกว่านี้เนี่ยมีให้เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเอาลูกเรือนะครับถือมาให้เราเลือกหยิบได้เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าแบบเอ้ยผู้โดยสารแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะประหยัดได้มากขึ้นนะครับ ผมก็ไม่ได้หยิบมาทุกอย่างนะที่ที่หยิบมาเพิ่มก็จากตะกร้านะก็จะมีแบบถุงเท้านะครับ ไว้ใส่บนเครื่องเนาะมีริโคล่านะครับของสวิสอยู่แล้ว แล้วก็มีลิปบาล์มนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากหยิบอะไรเพิ่มกว่านั้น หรือว่าจะขออะไรเพิ่มเติมก็ขอได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้หยิบอะไรเพิ่มมาเนี่ย ก็จะมีกระเป๋าแบนๆนี้วางให้ที่ที่นั่งของเรานั่นเองนะครับ ชุดนอนมีให้เหมือนกันนะครับ ชุดนอนกับรองเท้า slipper นะครับ ชุดนอนตอนนี้เนี่ยเขามีสองแบบให้เลือก ก็คือจะเป็นแบบเอ่อแขนยาวกับแบบแขนสั้นนะครับ อันนี้เป็นแบบแขนยาว ก็เลือกไซส์ได้นะครับ พามาดูห้องน้ำด้วยนะครับ simple มากครับ ก็ด้านหน้านะครับ มีสองห้องครับตองเจ็ดก็จะ space ไม่เยอะมากนะครับ ห้องน้ำเล็กหน่อย มีลูกเล่นนิดหน่อยเขาบุเป็นหนังสีดำนะครับ ไม่ได้มี amenity อะไรมาให้ครับ ต้องหยิบมาเองจากที่นั่งนะครับ มี hand cream มาให้แค่นั้นเอง ธรรมดามากโดยรวม Hello, morning.
Did you sleep well?
Yes.
How are you doing? Yes.
Good.
Good. Do you like some breakfast?
Yes, please.
Yeah. It's better for you, sir.
Yes.
Then you have more, and I bring it, okay?
อือหือหลับยาวสุดๆนะครับ ตื่นมาเลยประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับจะถึงกรุงเทพนะครับก็เอ่อถ้าเกิดเวลาไทยก็ประมาณ แปดโมงยี่สิบตอนเช้าครับ flight นี้มันยาวประมาณสิบชั่วโมงครึ่งเนาะ ตามตารางก็จะ land ที่เอ่อสุวรรณภูมิประมาณเก้าโมงสี่สิบนะครับมันออกช้านิดนึงนะครับ land จริงน่าจะประมาณเก้าโมงห้าสิบแถวๆนี้ครับ เอ่อ ก่อน land ก็จะเป็นเสิร์ฟ breakfast นะครับแน่นอนนะคือสายการบิน European นะครับ breakfast ก็จะสไตล์แบบยุโรปสุดๆนะครับก็จะมีพวกแบบ bread basket เนาะที่เป็นแบบขนมปังต่างๆนะครับมูสลี่โยเกิร์ตนะครับแล้วก็ซีเรียลต่างๆนะครับเขาก็เสิร์ฟ กาแฟน้ำส้มน้ำส้มนะครับจริงๆก็มีตัวเลือกของแบบอาหารร้อนบ้างนิดหน่อยนะถ้าเกิดเราขอเขานะครับเขาก็จะมีพวกบาเกลหรือว่าพวกไข่นะครับอันนี้สามารถขอได้นะครับก็ จัดจานมาสวยงามดีครับ มา breakfast กันเดี๋ยวจะถึงสุวรรณภูมินะครับ เอาละครับกำลังจะ land ที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับสิบชั่วโมงนิดๆครับบน First Class สายการบินสวิสนะครับจริงๆโดยรวมก็สบายมากเลยนะครับ cabin นี้จริงๆไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับคือสวิสเนี่ยใช้ First Class แบบนี้มาหลายปีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตกรุ่นนะคือยังไม่ได้outdated นะครับให้ความเป็นส่วนตัวดีมากมีประตูปิดกว้างขวางนะครับที่นอนนอนสบายเลยนะครับผ้าปูที่นอนนี่แบบโอ้โหนุ่มนอนหลับได้ไม่ยากเลยนะครับอาจจะติดแค่เรื่องอาหารแหละถ้าเป็นคนยุโรปอะผมก็คิดว่า choice เขาดีมากอยู่แล้วแต่ว่าแบบอย่างเอเชียเงี้ยอาจจะไม่ได้มี choice ของแบบว่าที่ถูกปากคนเอเชีย ให้เลือกสักเท่าไหร่อะนะครับแล้วก็ไม่ได้แฟนซีมากอย่างแบบว่า first เขาก็ไม่ได้เสิร์ฟคาเวียร์แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าเมนูจัดโต๊ะมาอลังการล้นโต๊ะแบบนั้นนะครับอันนั้นอาจจะต้องพึ่งพา First Class ของฝั่งเอเชียที่จะแบบว่าใส่เต็มมากๆนะครับแต่โดยรวมก็ให้ความสบายแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากมาลองแล้วก็อยากใช้แบบใช้แต้มใช้ไมล์อะ
First Class ของสวิสเนี่ยอาจจะไม่ง่ายนักนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยปล่อยให้แลกกับเออสมาชิกนอกกลุ่ม Miles and More ของลูฟทันซ่าคือสวิสเนี่ยอยู่ในกลุ่มของลูฟทันซ่านะครับลูฟทันซ่าตอนนี้ก็จะมีลูฟทันซ่ามีสวิสมีเอ่อออสเตรียนนะหลักๆ สาม สายนี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อสายการบินย่อยๆ ในยุโรปอีกหลายสายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดหลักๆ อยากจะแลกที่นั่งของ First Class ที่จะว่างอาจจะต้องเป็นสมาชิก Miles and More นะครับ ถ้าเกิดเป็นสมาชิกของโปรแกรมอื่นอาจจะไม่ค่อยปล่อยออกมาเท่าไหร่นะครับ ตั๋วซื้อของ Swiss First Class ไม่ถูกนะครับ คือขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสายการบินที่แบบว่าตั้งราคาได้เหนียวแน่นมากนะครับ คือราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ แต่ละเส้นทางแต่ละฤดูแต่ละวันก็อาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับ มีแค่ แปด ที่นั่งแล้วก็คือ สอง แถวจากหนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ ก็เป็นรีวิวครับของ First Class สายการบินสวิสนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่รีวิวหน้าครับบ๊ายบายครับ